ฤดูกาลที่10เปิดอย่างร้อนแรงพูดคุยเรื่องราวคืนหนาว ในยามที่หิมะโปรยไป ร่วมแบ่งปันไออุ่นจากแสงเปลว กำลังโหลดวิดีโอรอสักประเดี๋ยวนะฮะ ทำไมโหลดไม่ได้อ่ะ แมวโง่แกทำฉันดูแย่ อุ้ย เละเทะไปหมดเลยแมวตัวเดียว น้องกลัวเลยอ่ะ แต่ทุกคนก็น่าจะเข้าใจน้องแหละ <laughs> ไปจับอาร์ตเหรอ เอากูยังไม่มีสักกระดอกเลยเพื่อนเอ้ย โอเค โอเค ต่อมา ในเรื่องไปฮอก มิดอะไรสักอย่างนี่แหละมาไปเลย บทที่1ใส่เลือดผูกพันนี่เข้าสู่โหมดเนื้อหาหมู่บ้านที่ปกคลุมด้วยหิมะขาวโพลนยิ่งคึกคักมากขึ้นใกล้เทศกาลคริสต์มาสคุณและพวกที่มาฮอกมิดตั้งใจจะซื้อของแต่กลับเจอคนที่ไม่คาดคิดว่าจะได้พบใครอ่ะ เอา NPC บั๊ก ฉันรักฮอกมิดในช่วงนี้ของปีจังหิมะทำให้ทุกอย่างดูเทศกาลไปหมด ทำไมเธอถึงพูดแบบนี้ล่ะที่นี่หิมะตกเกือบทั้งปีอยู่แล้วนี่ เธอพูดถูกงั้นคงเป็นการตกแต่งที่ทำให้รู้สึกถึงบรรยากาศวันหยุดสินะ
Hey!
พูดถึงวันหยุดฉันรอวันหยุดของพวกเราไม่ไหวแล้ว ฮะมีแผนใหญ่รออยู่เหรอ
อือฮึ
มีสิฉันจะไม่ทำอะไรเลยตลอดวันหยุด เฮ้อฮะฉันเอาด้วยแถมจะทำมากกว่านั้นอีกฉันตั้งใจจะลืมทุกอย่างที่เรียนมาในวิชาพยากรณ์ศาสตร์ทั้งปีนี้เลย <laughs> นั่นคงไม่ยากหรอกในเมื่อเธอหลับในห้องเรียนเกือบทุกครั้งนี่นะ ช่วยไม่ได้นี่ห้องเรียนมันอุ่นมากเลยนะมันทำให้หัวฉันมึนๆไปหมด มาเร็วคุยน้อยลงเดินเร็วเข้าถ้าช็อกโกบอลหมดล่ะ เดี๋ยวต้องอดกิน ไปกัน โอเค
Hi.
โอ้ ฮันนี่ดุกฉันรอมาทั้งอาทิตย์แล้ว
Mm-hmm.
ฉันก็เหมือนกันช็อกโกแลตฉันเหลือน้อยน่าใจหายแล้วแบ็คบีล่ะสนใจขนมไหม เธอไปเถอะช่วงนี้ฉันกินขนมมามากแล้วล่ะ
Hey.
ตามใจมาเถอะอบิเกล แต่เราก็อยากกินช็อกโกแลตนะ
Come back here, Marlowe!
กลับมานี่มาโล
Bad Kneazle!
เนเซนจอมซน อะไรอ่ะ อ๋อนี่คลิป อ๋อน้องเหมียวน้องเหมียวในคลิปไตต้นเมื่อกี้นี่นา น้องน่ารักมากเลยอ่ะอุ๊ยยืนอยู่ต่อหน้าเราด้วย
I thought we agreed no more mischief in public.
เราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอว่าจะไม่ซนในที่สาธารณะเป็นอะไรของเธอ
What's gotten into you? I'm terribly sorry.
ขอโทษ ด้วยนะจ๊ะ
Did Marlowe frighten you?
มาโลทำให้คุณตกใจหรือเปล่า
<laughs> No, not at all.
ไม่ เลยค่ะ ตรงกันข้ามเลย
Quite the opposite.
เขาดูมีชีวิตชีวาดี
He's a lively one,
จังแข็งแรง และกระฉับกระเฉงมากเลยค่ะ
very healthy and energetic. Hello?
สวัสดีค่ะ
Yes, sorry.
จ้าขอโทษที
It's just
คือฉันอดสังเกตไม่ได้คุณคือแบล็กบีใช่ไหม
I couldn't help but notice. Oh.
Well,
ใช่แล้วล่ะ
yes.
ไม่รู้มาก่อนเลยว่าตัว
Didn't realize I'd made a name for myself in Hogsmeade.
เองดังในฮอกมีด เราเคยเจอกันมาก่อนหรือ เปล่าคะ
Do I know you?
Oh.
นั่นไงแน่ใจนะไม่เอาอะไรสักอย่างนะมีเยอะแยะเลย
Hey.
มีปัญหาอะไรหรือเปล่าแบ็กบีนี่ใครน่ะ
No, no problem.
เปล่า เปล่าเปล่า
I was just, I mean.
ไม่มีอะไรไม่มีปัญหาฉันแค่คือว่า
Actually, she didn't tell me her name.
จริงๆ เธอยังไม่ได้บอกชื่อเลย
Let's try this again.
ลองใหม่ดีกว่าคุณคือ
Who are you?
My name is Glenna Golding.
ฉันชื่อแกนาโกลดิ้งจะเป็นป้าของเธอ
I'm your aunt.
อ้าว นี่กูมีป้าตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
I'm sorry, this just comes as quite a shock.
ขอโทษ นะ มันเป็นเรื่องช็อกมาก เลย
Are you sure we're related?
คุณแน่ใจเหรอว่าเราเป็นญาติกันนะ
No one ever mentioned I had a magical aunt.
ฉันไม่เคยมีใคร บอกฉันว่าฉันมีป้าที่เป็นผู้พิเศษเลยนะ
Technically, I'm your great aunt,
จริงๆแล้ว ฉันเป็นป้าทวดของ เธอ
on your mother's side through your grandmother.
ทางฝั่งแม่น่ะ ทางผ่านทางคุณยายน่ะ
Wow, that's
ว้าวนั่นมันเรื่อง ใหญ่มาก
a lot to take in.
เลยนะ ฉันคิดมาตลอดเลยว่าฉันเป็นคน เดียวในครอบครัวที่
I honestly thought I was the only magical person in the family.
มีเวทมนต์ไม่อยาก จะเชื่อเลยว่าไม่มีใครเคยบอกฉันเลยอะ
I can't believe no one ever told me.
ใช่ แล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ
They probably don't know.
พวกเขาอาจจะไม่รู้
I only discovered the truth because I saw your photo in the Daily Prophet.
ก็ได้นะ ฉันเพิ่งรู้ความจริงว่าเพราะเห็นรูปของเธอในหนังสือพิมพ์
You look remarkably like Tiburon, my father, in his school days.
Daily Prophet เธอดูคล้ายทีบูรอนพ่อของฉัน ตอนที่เขาเรียนอยู่มาก อ๋อ คุณเห็นรูปแล้วเดาเอาเองเหรอ ง่ายแบบนั้นเลยนะ
The photo got me curious,
รูปนั้นมันทำให้ฉัน สงสัย
so I did a little digging.
เลยลองสืบดูนิด หน่อย
I used to work at the ministry and still have a few friends in records.
ฉันเคย ทำงานที่กระทรวงและมีเพื่อนในแผนกเก็บบันทึกอยู่บ้าง
Oh no, it's not what you think.
อ๋อ ไม่ นะไม่นะไม่ใช่อย่างที่คิดหรอก
I wasn't stalking you or anything. I'd written a letter, but never expected to run into you like this.
ฉันไม่ได้แอบตามเธอหรืออะไรหรอก นะ ฉันเขียน จดหมายไว้ แต่ไม่คิดว่า จะได้เจอเธอแบบนี้ก็ต้องขอบคุณมาลองสำหรับเรื่องนี้นะ
Suppose I have Marlowe to thank for that. Congratulations, by the way,
ขอแสดงความยินดีด้วย นะที่ชนะการแข่งขัน
on winning the tournament.
เก่งมากเลย
Very impressive.
ชโยเพื่อฮอกวอตส์
Hooray for Hogwarts!
Thanks.
ขอบคุณค่ะ
Well, all this talking has left me quite parched.
เอาละคุย กันมาเยอะแล้วคอแห้งไปหมดแล้ว
Time for some butterbeer.
ได้เวลาบัตเตอร์เบียร์แล้วฉันเลี้ยง
My treat.
เองเดี๋ยวกลับมานะ
Be right back.
Mm. Mm-hmm.
ว่าไงคิดยังไงบ้างอะ
Ah.
ฉันไม่ไว้ใจเธอเลย คือว่าเธอไปยุ่งกับกระทรวงด้วยนะ
Mm-hmm.
เธอแค่ไปดูค้นทะเบียนบ้านเกิดเธอนั่นแหละ แดเนียล ไม่ได้ทำอะไรร้ายเลยขนาดต้องให้มือปราบเข้ามายุ่งหรอกนะ แต่มันก็น่าสงสัยนะ ที่เธอโผล่มาจากไหนไม่รู้แบบนี้ คือถ้าเธอเป็นครอบครัวจริงๆก็ดีสิ แต่ถ้าไม่ใช่นะเธอต้องระมัดระวังหน่อยนะ แล้วเธอคิดยังไงไว้ใจเธอได้ไหม จู่ๆมีคนมาบอกกับเราว่าเราเป็นญาติเธอนะ กูจะไว้ใจดีไหมเนี่ย แต่แมวเขาน่ารักจริงนะ อุ้ย ยังไม่แน่ใจดีกว่า
I'm not sure yet,
ฉันยังไม่ ชัวร์ นะ
but I want to know more,
แต่อยากรู้เรื่องราวมากกว่า
whether she's really family or not.
นี้ ไม่ว่าเธอจะเป็นครอบครัวจริงๆหรือเปล่า เราก็อย่าเพิ่งไว้ใจ 100% เลยดีกว่า ไปร้านไม้กวาด 3 อันเพื่อพบ อาบิเกลว้าไปเลย นี่เหรอ บัตเตอร์เบียร์
Oh, here we are.
กลับมาแล้วงั้น
So, you must have questions.
คงมีคำถามเยอะเลยใช่ไหมะ
A lot, actually.
เยอะเลยค่ะ มาดูกัน
Let's see.
ติดต่อพ่อแม่ฉันได้หรือเปล่า
Ah!
คุณติดต่อพ่อแม่ฉันหรือเปล่าคะ ยังไม่ได้ติดต่อ ฉันไม่แน่ใจว่าพวกเขาจะรู้สึกยังไงกับความสามารถของเธอ ฉันยังไม่อยากจะรุกล้ำจนกว่าจะรู้แน่ๆอ๋อเธอครอบครัวรู้เรื่องเวทมนต์ของฉันแล้วล่ะ
<laughs>
พวกเขาคิดว่ามันเจ๋งมากด้วย
A lot, actually.
แล้วก็
Let's see.
ได้คุยกับคุณยายหรือเปล่า
Ah!
คุณได้คุยกับคุณยายหรือเปล่าคะ ไม่ได้คุยหรอก ฉันกังวลที่จะเข้าไปทัก ฉันไม่แน่ใจว่าเธอรู้อะไรบ้าง หรือว่าเธอจะยอมรับน้องสาวที่ไม่เคยรู้จักได้ไหม
Ah!
ฉันแน่ใจว่าคุณยายจะตื่นเต้นที่ได้เจอคุณนะ คุณยายชอบที่ฉันเป็นเสกคาถาได้ แล้วก็ชอบเจอคนใหม่ๆด้วย
A lot, actually.
แล้วก็เคยเรียนฮอกวอตส์ไหม
Let's see. Ah!
คุณเคยเรียนฮอกวอตส์ไหมคะ เคยสิ นานมาแล้ว ในยุคที่เรียกว่าปี 1970 บางทีเธออาจจะเคยได้ยินนะ
Would you like to come by my home? I live just down the street.
อยากแวะมาที่บ้านใช่ไหม ฉันอยู่แค่ถนนนี้เอง
Right now?
เดี๋ยวนี้เลยเหรอ เออโอเค
Okay. That'd be lovely.
ได้เลยค่ะ
Wonderful! Everyone's invited, of course.
วิเศษ เชิญทุกคนด้วยนะ
Uh-oh.
ขอบคุณ แต่ฉันมีน้ำยาที่ต้องไปต้มอ่ะ มันยากมากเลย จริงๆฉันควรจะไปได้แล้ว ขอบคุณสำหรับบัตเตอร์เบียร์นะครับ และฉันก็มีนัดเจอพ่อด้วย แต่ถ้าคุณอยากให้ฉันไป เบบี้ฉันก็จะไปนะ
Mm-hmm.
ไม่เป็นไรหรอก อบิเกล ฝากสวัสดีคุณพ่อให้ด้วยนะ
Mm-hmm.
ได้เลย แต่ฉันจะอยู่แถวๆนี้นะ ถ้าต้องการอะไรแค่ผิวปาก รู้ไหม ฉันจะได้ยิงเอง ดูเหมือนคุณป้าเขาจะใจดีนะ โอเค เคลียร์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ขออนุญาตแป๊บนึง อ๋อ อย่าพูดเล่นดีกว่า เนื้อหาน่าจะเยอะ <laughs> อย่าพูดเล่น อย่าพูดเล่น นี่ ไปคฤหาสน์โกลดิ้ง
I must have walked past this house a dozen times.
ฉันคงเดินผ่านบ้านหลังนี้มาเป็น สิบครั้ง
I never imagined a relative was living inside.
ไม่เคยนึกว่าจะ มีญาติอาศัยอยู่ข้างในนี้ด้วย
Well, the world is a funny place, isn't it?
เอาละโลกนี้ก็แปลกดี เนาะใช่ไหมะ
Come on in.
เข้ามาสิ เอ๊ะ
Oh, a ghost!
โอ้ ผี
Hmm. This the one you think looks like my grandson?
นี่คือคนที่เธอคิด ว่าหน้าเหมือนหลานชายฉันใช่ไหม
I don't see it.
ฉันว่าไม่เหมือน ไม่เห็นเหมือนเลย
That was your great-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 grandfather, Morven Merryweather.
นั่นคือทวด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 ของเธอ โมเวนเมอริเวเทอร์
I have a ghost relative?
ฉันมีญาติที่เป็นผีด้วยเหรอ
Wicked!
เจ๋งเลย
Yes, well,
ใช่
he's something.
เขาก็เป็น แบบนั้น
Now come on, I'll show you around.
แหละทีนี้มา ฉันจะพาเธอเดินดูรอบๆเอง เข้าไปหาเรื่องหากันเลย โห บ้านดูใหญ่ใหญ่ คริสต์มาสซื้อ ชอบอะบ้านหลังนี้
It's not much, but it's home,
มันไม่ได้ใหญ่โต อะไรแต่มันคือบ้านและเป็นบ้านของ
and has been for 5 generations of Merryweathers and now 2 Goldings.
ตระกูลเมอรีเวเทอร์มา 5 รุ่นแล้ว และตอนนี้ก็มีโกลดิ้ง2 คน
Sorry about that.
ขอโทษ นะในครัวมันจะรกๆหน่อย
It gets a bit messy in the kitchen.
ที่นี่ ไม่มีเอลฟ์ประจำ
No house elves here, and I really should re-enchant this broom.
บ้านและฉันก็ควรจะ ใส่มนต์ไม้ ฝาดใหม่สักที
You should see our dormitory.
ถ้าคุณจะมองเห็นห้องนอนพวกเรา
It's always a mess.
รกอยู่ตลอด
Oh,
โอ้
don't tell the house elves I said that.
อย่า บอกเอลฟ์ประจำบ้านนะว่าฉันพูดแบบนี้ น้องเหมียว
Oh, hello.
โอ้ สวัสดี มาโลใช่ไหมะ
Marlowe, isn't it?
That's right. If he likes you, that means you're family.
ใช่ แล้ว ถ้าเขาชอบเธอ นั่นแปลว่าเธอเป็นครอบครัว ไม่น่าล่ะถึงวิ่งมาหากู
Marlowe.
มา โล
That's an interesting name.
ชื่อที่น่าสนใจนะ
Named after Philip Marlowe, the private eye.
ตั้งตามฟิลิปมอโล นักสืบเอกชนน่ะ ฉันชอบนิยายสืบสวนของมักเกอร์เก่าๆมาก
I love old Muggle detective novels. The Long Goodbye is one of my favourites.
เรื่อง The Long Goodbye เป็นหนึ่งในเรื่องโปรดของฉันเลย
Really?
จริง เหรอ
Even though there's no magic in them?
ทั้งที่เนื้อเรื่องนั้นไม่มีเวทมนต์เลยเหรอ
Yes, and thank Merlin for that.
ใช่ และ ขอบคุณเมอร์ลินสำหรับ เรื่องนั้นรู้ไหม
Do you know how boring those stories would be if the heroes all had wands?
เรื่องพวกนั้น น่าจะน่าเบื่อแค่ไหนถ้า ตัวเอกมีไม้กายสิทธิ์กันหมด
If Sherlock Holmes or Hercule Poirot had legilimency, there wouldn't be any investigations at all.
ถ้าเชอร์ล็อกโฮมหรือแอร์กูโปโรมี เจลิติเมซีคงไม่ต้องสืบสวนอะไรเลย
I suppose.
ฉันเห็นด้วย
Is that what you did at the ministry?
นั่นเป็นงานที่คุณทำที่กระทรวงเหรอสืบสวนคดีต่างๆ
Investigate crimes?
Haha,
ฮ่าฮ่าไม่ไม่ไม่ดราม่าขนาดนั้นฉัน
no, no, nothing so dramatic.
ทำงานที่กอง
I worked in the Department of Magical Accidents and Catastrophes.
อุบัติเหตุและหายนะทางเวทมนต์
Would you like to see a sample of my work?
อยากเห็น ตัวอย่างงานของฉัน ไหมล่ะเดี๋ยวดู โอ้
Let's see.
นี่ไง
Ah, here we go.
Neighbor finds loose digits in garden
เพื่อนบ้านพบนิ้ว ที่หลุดออกมาในสวนหลัง
after unfortunate hedge trimming accident.
จาก อุบัติเหตุตัดพุ่มไม้อันเศร้า นิ้วงั้นเหรอ
Digits?
My cover story for a bad bit of splinching.
นี่เป็นข้ออ้างจาก ของฉันสำหรับอุบัติเหตุกระโดดข้ามมิติที่แย่ๆ
I wanted to plant a story about a serial killer on the loose, but my boss shot it down.
ฉันอยากจะแต่งเรื่องฆาตกร โรคจิตที่กำลังอาละวาด แต่หัวหน้าไม่เห็นด้วย
I said it would cause more panic than leaving it unexplained.
บอกว่ามันจะทำให้คนตื่นตระหนกมากกว่าการไม่
Probably for the best, though.
อธิบายอะไร คิด ดูแล้วก็ดีแล้วล่ะ
Muggles see trimming accident in the paper and won't give it a second thought.
พวกมังเกอร์เห็นข่าวอุบัติเหตุตัดกิ่งไม้ก็ไม่คิดอะไรต่อแล้ว
Yes, probably.
ใช่น่าจะดี กว่าคุณยังทำงานที่กระทรวงอยู่ไหมคะ
Do you still work at the ministry?
No, not for a while.
ไม่แล้วล่ะ ไม่ได้ทำมาพักใหญ่ แล้วฉันลาออก
I took a leave of absence and never went back.
และไม่ได้กลับไปอีกเลย
Needed a change after my husband Shane died.
ต้องการการ เปลี่ยนแปลง หลังจากที่เชนสามีฉันเสียไปน่ะ
Oh no, I'm so sorry.
โอ้ ขอโทษค่ะ ฉันเสียใจด้วย
Oh, is this his portrait?
นี่เป็นภาพวาดเหมือนของเขาเหรอคะ
Ah, yes, it is.
ใช่แล้ว
Off again on one of his adventures.
ออกไปผจญภัยอีกแล้ว ฉัน สาบานได้เลย
I swear his portrait travels more than we ever did in life.
ว่าภาพวาดของเขา ท่องเที่ยวมากกว่า ที่พวกเราเคยไปใช้ไปในชีวิตอีก
Well, then I look forward to meeting him when he returns.
งั้นเหรอ งั้น ฉันจะรอพบเขาตอนที่เขากลับมานะ
Blasted strings!
เจ้าเชือกบ้านี่
Always getting tangled.
พันกันตลอด
Where did I leave that string box?
เลย ฉันวางของเชือกไว้ที่ไหนนะ
Ah! Blasted strings!
ไอเชือกบ้าเอ้ย
Mom, have you seen my...
แม่ครับ เห็นของผม
Oh, you've got company.
โอ้มีแขกอยู่นี่เอง
Niall is quite talented.
นายมา ทักทายหน่อยนี่คือลูกพี่ลูก
He's going to put on a show for the whole village.
น้องของลูกแบล็ก บี
You should see his dolls in action.
พวกเขาเป็นนักเรียนที่ฮอกวอตส์
Show them, Niall. This is amazing.
Right, sure.
เออ ได้
Hello.
สวัสดี
It's a pleasure to meet you, Niall.
ยินดีที่ได้รู้จักนะนาย
Is that a puppet?
นั่นหุ่นกระบอกเหรอ
I haven't seen one of those in ages.
ฉันไม่ได้เห็นของพวกนี้มานานแล้วนะ
It's a marionette, if you must know.
มันเป็นหุ่น กระบอกสายแบบมาริโอเน็ตถ้าคุณอยากรู้นะ
Niall is quite talented. He's going to put on a show for the whole village.
นายมีพรสวรรค์มากเลยนะเขากำลัง จัดการแสดงให้
You should see his dolls in action.
ทั้งหมู่บ้าน ดู
Show them, Niall. This is amazing.
เธอควรจะเห็นตุ๊กตาของเขาตอนแสดง แสดงให้พวกเขาดูหน่อยสินาย มันเจ๋งมากเลยล่ะ
They're puppets, Mum, and there's not going to be a show if I can't get the strings untangled.
มันเป็นหุ่น กระบอกต่างหาก แม่ แล้วก็จะไม่มี การแสดงถ้าผมแกะสายพวกนี้ไม่ออก
Oh, sorry. Maybe I can help.
เอาขอโทษที ให้แม่ช่วยนะ
No, Mum, I can do it myself.
ไม่ต้องค่ะแม่ ผมทำเองได้
It's not a big deal, Niall.
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนาย
I said I can do it
ผมบอกแล้วว่าผมทำได้นะ
myself!
ตะคอกใส่แม่อีก
Fine, fine. I really don't see what a big deal is.
ก็ได้ ก็ได้ แม่ไม่เห็น ว่ามันจะเป็นเรื่อง ใหญ่ตรงไหน
I'm sure once everyone sees how talented you are, no one will care that you're a squib.
แม่แน่ใจว่าพอทุกคน ได้เห็นว่าลูกมี พรสวรรค์แค่ไหน ไม่มีใครสนหรอกว่าเป็นลูกของสควิป อะไร
Niall, I'm sorry.
นายแม่ขอโทษแม่ไม่ได้
I didn't mean to say that.
ตั้งใจ พูดแบบนั้น
Please don't be upset.
อย่าเสียใจไปเลยนะลูก
Mum, I can't believe you!
แม่ ผมเชื่อแม่ไม่ได้เลย อ้าว
I'm sorry. That's not the introduction to the family I'd hoped for.
ขอโทษ นะนี่ไม่ใช่การแนะนำครอบครัวแบบที่ฉันหวังไว้เลย
It's all right.
ไม่เป็นไรเลย
I understand all families have their challenges.
ฉันเข้าใจ ทุกครอบครัวก็มีเรื่องท้าทายของตัวเอง
Yes, they do.
ใช่จ้ะ เอา ล่ะดึกแล้ว
Well, it's getting late. You should probably get back school.
ทุกคนจะ กลับโรงเรียนได้แล้วล่ะ
I should, but I still have so many questions.
จริง ด้วย แต่ยังมีคำถามอีกมากมายเลยนะคะ
Would it be all right if I visited again? Before the holiday, perhaps?
ถ้าจะเยี่ยมอีกครั้งจะได้ไหมคะ ก่อนวันหยุดนี้
Please do. I'd be very happy to see you again.
แน่นอน จ้ะป้ายินดีมากที่ได้เจอแบล็กบีอีกนะ ค รามา
Thank you for finding me.
in family
I can't wait to get to know you better.
ขอบคุณที่ตามหาฉันนะ ฉันอยากรู้จักคุณมากขึ้น
Thank you.
ขอบคุณ จ้ะ
Next time you come by, I'll let you in on some deep, dark family secrets.
คราวหน้า ที่มาป้าจะเล่า ความลับของครอบครัวให้ฟัง บ๊ายบายค่ะ คลามา in the family ที่กูไม่ควรเสือก
I know, Marlowe. I'll tell them, I promise.
ฉันรู้หมอโลฉันจะบอกพวกเขาเองฉันสัญญา
When they're ready to hear it.
เมื่อพวกเขาพร้อมที่จะฟัง อะไรอะ ฮะ
That's the same entrance Abigail used
นั่นเป็นทางเดียวที่อาบิเก ลใช้
to get to the Shrieking Shack.
ทำไมนายไปถึงที่นั่น
Why is Niall going there?
นะ ไปเพิงโหยหวน
I want a wand more powerful than any in existence!
ฉันต้องการไม้กายสิทธิ์ที่ทรงพลังที่สุด
A wand worthy of one who has conquered death!
ไม้กายสิทธิ์ที่คู่ควรกับผู้ พิชิตความตาย
As you wish.
สมดังที่ปรารถนา ทำไมมันไม่เคลื่อนไหวแล้วล่ะ ทำไม กระตุก
Bloody hell, stupid puppets!
บ้าชะมัดหุ่นกระบอกบ้านี่
Don't you mean marionette?
คุณหมายถึงมาริโอเน็ตไม่ใช่เหรอ
Here, let me help you.
นี่ให้ฉันช่วยนะ
Thanks.
ขอบคุณนะ
I enjoyed the show.
ฉันสนุกกับการแสดงนะ
Haha, you'll be the only one.
เธอจะเป็นคนเดียวที่ชอบแน่ๆ
Don't say that.
อย่าพูดแบบนั้นสิ
I'm sure everyone's going to love it.
ฉัน แน่ใจว่าทุก คนจะต้องชอบมันแน่
Not likely. They'll be expecting something magical, and when it's not, they'll just get bored.
ไม่ น่าหรอก พวกเขาน่ะ คาดหวังอะไรที่เป็นเวทมนต์ และเมื่อมันไม่ใช่ พวกเขาก็จะเบื่อ
I think people are going to appreciate your skill, which is magical in its own way.
ฉันว่าพวกคนจะ ชื่นชมความสามารถของเธอ นะ ซึ่งมันก็มีเสน่ห์พิเศษในแบบของมันเอง
I doubt it.
แต่ก็คงไม่ใช่
Not in a traditional village like Hogsmeade.
ในหมู่บ้านแบบดั้งเดิมอย่างฮอกมิดหรอกนะ
Most people around here don't think that way.
คนส่วนใหญ่แถวนี้ไม่ได้คิดแบบ นั้นหรอกพวกเขาแค่เห็น
They just see the strings and laugh when everything invariably goes wrong.
สายหุ่นแล้วก็หัวเราะ เวลาทุกอย่างมันพังไม่เป็น ท่า
It's just a puppet, right?
มันก็แค่หุ่น กระบอก
What's so special about that?
ใช่ไหม มันจะมีอะไรพิเศษล่ะ
Would you like to see how it works?
เธออยากเห็นไหมว่ามันทำงานยังไง
Yes, please.
แน่นอน รบกวนด้วยนะ เอ๊ะ มีคนแอบมองกูอยู่ ทำไมต้องโฟกัสที่ปากด้วยวะ ยังมีต่อผู้พิเศษผีสควิตและซีเนียร์ครอบครัวเวทมนต์สุดพิศวงได้ก้าวเข้ามาในชีวิตของคุณด้วยความกระตือรือร้นที่จะได้เรียนรู้จากญาติผู้พิเศษแต่สายสัมพันธ์ของพวกเขากลับไม่งดงามดังที่คุณคิดความขัดแย้งที่ปรากฏซ่อนความลับอันน่าพิศวงไว้เบื้องหลัง ยังมีอีกเหรอ นี่จะขายของ ว้าว ว้าว ไอ้เหี้ยนี่มันต้องซื้อ <laughs> กูไม่มีตังค่ะ โอเค โอเค โอ้ชุดฤดูร้อนเหรอ เฮ้ยเท่เวอร์ เท่สัสๆ เท่ไม่ไหว ช่างเถอะ โอ้ชุดฤดูร้อนโคตรเท่ เต้นตามธีม อ๋อ มันจะมีเล่นหมดนิดๆหน่อยๆด้วย ซึ่งนานๆกูก็จะเข้าทีด้วยสิ โอเคก็ จบกันคลิปนี้ไปก่อนแล้วกันนะ เนื้อหาน่าจะมีอะไรเยอะมากกว่านี้ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย